สู้มันกินกับเจ้ากัน
ครับอันนี้พี่โอมนะครับมาเจอนะฮะพี่ซันเนี่ยนะครับเพราะว่าพี่โอมเนี่ยมาขายนมเปรี้ยวแถวบ้านหลวง บ้านหลวงนี่ก็จะมีอันนี้บ้านฟ้าเนาะบ้านฟ้า
บ้านทุ่งขาบ้านทุ่งขา
เอออันนี้ตรงบ้านทุ่งขาเลยครับผม
ครับผมทุ่งขา
ไม่ใช่บ้านฟ้า
บ้านฟ้ามันอีกบ้านหนึ่ง
โอ้ครับ
มันสามหมู่บ้านเลยไปโป่งสี
ครับอันนี้นะครับก็คือ
วัดวัดเดียวกัน
อันนี้เรื่องชื่อลือนามนะฮะของพี่พี่ซัน
ครับ
พี่ซันมะขามเปรี้ยวเนี่ยฮะก็คือที่ที่มาที่ไปของนะครับ จริงๆแล้วก็เขาเรียกกันแถวนี้ก็เสียนะครับผมเสียซัน นะ นะแต่นี้ก็คือ นะฮะในนาม ของผู้บุกเบิก มะขามเปรี้ยวนะฮะผู้บุกเบิก
เออหาคำตอบให้พื้นที่เชิงเขา
จ้ะ
เขาเรียกว่าหาคำตอบให้พื้นที่เชิงเขาว่าปลูกอะไรดีทนแล้งน้ำน้อยนะ
ครับผม ครับ
พื้นที่อากาศอย่างนี้เนี่ยปลูกอะไรที่มันแบบว่าต้นทุนต่ำ
ครับ
แล้วก็ทำผลกำไรความอยู่ได้กับคนในท้องที่
ครับ
นะลดปุ๋ยเคมีลดสารเคมีอะไรเงี้ย
ครับ
นะอันนี้คือเป้าหมายของผมแล้วก็ มันเป็นพืชที่คนมองข้ามนะปลูกทีเดียวก็คือว่าสามารถที่ว่าทำเงินได้ตลอดชีวิตน่ะ
ครับ ครับ
เพราะมะขามนี่ขาย เป็นมะขามดิบแช่อิ่มมะขาม เอ่อแห้งสุกแล้วก็ทำเป็นมะขามเปียกมะขาม ไอหัวโล้น เป็นพืชส่งออกไปทางตะวันออกอ่ะเพราะว่าประเทศที่เป็นทะเลทรายอย่างเงี้ยเขา เขาใช้กัน นะเพราะว่าบริโภคแล้วมัน
มืดไปไหมพี่ซัน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
มองเห็น
มองเห็นครับมองเห็นครับ
เห็นอยู่นะ มืดไปหรือเปล่า
ครับ ผมเพิ่งจะไปทำงาน
ไม่ใช่ว่าภาพภาพมืดไหม
เออ มืดไปอ่ะ
เห็นไหม
เห็นครับเห็น
เห็นแต่ว่ามืดหรือเปล่า
อ่า มันก็เออเดี๋ยวก็ขยาย
อ่ะต่อเลยครับผม อ๋อ
<laughs> พอดีเขามาคุยแล้วถามว่ามะขามเปรี้ยวเป็นยังไงผมก็บอกว่า ก็เป็นพืชย้ายถิ่น
ครับ
นะมาปลูกที่นี่ก็ผลผลิตอะไรมันก็ มันก็ดีเพราะว่าเป็นพื้นที่เชิงเขา
ครับ
นะมันแร่ธาตุเชิงเขาหนาแน่นนะข้างบนเป็นต้นไม้ข้างล่างก็ เอ่อเป็นการปลูกกันดินสไลด์ด้วย
ครับ
นะเพราะว่าถ้าเป็นพืชล้มลุกไปข้าวโพดเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อสภาพ ไอ้ ดินป่าอากาศนะดินก็จะเสียใช้สารเคมีเยอะๆเข้ากับน้ำลำธารก็จะเสียสัตว์เลี้ยงบ้าง
ครับ โอ้ครับผม
เอ่อผู้คนอยู่ด้านล่างเนี่ยได้รับผลกระทบในรุ่นต่อไปเนี่ยเป็นการสะสมเราต้องหาทางช่วยนะเพราะว่า
ครับ
เรื่องของธรรมชาติมันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องเห็นความสำคัญ
ครับ
เพราะเราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราไปหากินแบบทำลายล้มล้างหรือว่า
ครับ
เอ่อไม่คิดว่าเป็น เอ่อชีวิตเราต้องพึ่งพานะเป็นการที่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเงี้ยมันก็อยู่กันไม่ทน
ครับ
เพราะนั้นผมเนี่ยใจรักทางด้านความ เอ่อ แผ่นดินเกิดของผมเนาะเพราะว่าผมเกิดที่นี่แต่ผมไม่โตที่อื่น
ครับ ครับ
ไปอยู่กลางน้ำกลางทะเลเนี่ยเรามองไม่เห็นแผ่นดินไงพอเรากลับมาบ้านปุ๊บเราก็คิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อบ้านเมืองของเรานะก็ไม่ได้คิดหวังความร่ำรวยหรอกแต่ชาวบ้านบ้านเรามันเป็นเกษตรตามกระแส
ครับ
ตอนนี้ผมก็มีพืชตัวใหม่มาเป็นมะม่วง
ครับ
มะม่วงมันก็ดีกว่ามะขามอีกเพราะมะม่วงไม่ต้องไปปอก
ครับ
มะขามถ้าดิบแล้วต้องไปปอกทำแช่อิ่มต้องใช้มีดปอกมันปอกยากกว่ามะม่วง
ครับ
แต่ถ้าเป็นมะขามนี่ สุกแล้วก็ต้องมาแกะอีกไม่มีเครื่องแกะนี่เกิดปัญหาอีกอ่ะเวลาได้มาหลายตันอย่างเงี้ยโอ้ยคนแกะไม่ไหวแย่งคนงานกัน
ครับ
เพราะนั้นผมเล่นมะม่วงในตอนนี้
โอ้ครับผม
นะมะม่วงนี่คือว่ามันเป็นพันธุ์แก้วขมิ้น
โอ
นะ
้
มะม่วงทำไร่ละแสนน่ะ
โอ้มีมะม่วง
มะขามเออมะขามไร่ไม่ถึงแสน
ครับ
ตอนนี้ผมมีมะม่วงผมมีกิ่งพันธุ์อยู่ ข้าวนำข้าวมาอยู่ ปลูกไร่แปดสิบต้น
ครับ
นะเขาประกันราคาอยู่ที่สิบห้าบาท จะได้ดีกว่ามะขามแต่มะขามผมก็ไม่ทิ้งเพราะว่ามะขามมันก็บางปีมันฟุกมา
อืม
โลหกเจ็ดสิบบาทเนี่ยก็ได้หลายแสนกัน
ครับ
นะ แต่ถ้าเป็นมะม่วงนี่ก็ปลูกปลูกอีกแปลงหนึ่งหรือว่าพื้นที่ที่ทดแทนข้าวโพดมั่งทดแทนลำไยไม่มีราคามั่ง
ครับ
นะเพราะมะม่วงเนี่ยมันเป็นพืชทนแล้งแล้วก็เติบโตหน้าแล้งเก็บเกี่ยวต้นฝน นะต้นฝนนี่เขากำลังเตรียมเพาะปลูกของเราได้เงินแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันออกช่อหน้าหนาว
ครับคือตอนนี้นี่ก็คืออ่าจะปลูกมะม่วงด้วย
เออทำมะม่วงทำมะม่วงก็ทำทำใหญ่ได้เลยเพราะว่าตลาดใหญ่กว่ามะขามอีกพูดถึงว่านะ
คือเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็คือนะครับ ในกลุ่มในเพจเนี่ยนะครับใน YouTube ของพี่โอมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าใครสนใจที่จะปลูกมะม่วงให้มาติดต่อ
มะม่วงแก้วขมิ้นเออมะม่วงแก้วขมิ้นคือคือคือไปศึกษาดูได้เลยว่าแก้วขมิ้นนี่กินเยอะใช้เยอะเพราะว่าจากเขมรนี่หมด
นะ อ่าฮะ
นะเพราะว่าทางเหนือเรานี่เป็นร่องอากาศที่ต่อจากเขมรได้เลยถ้าเป็นแถวพิษณุโลกสุโขทัยไม่ต้องปลูกอะตลาดตายหมดแหละเพราะของนี้มันไปออกพร้อมเขมร
แก้วขมิ้น
เออแก้วขมิ้นนี่นะ
ที่ที่ที่วันนั้นเขาไปรับซื้อออกที่เขารับซื้อกัน
มะม่วงแก้วขมิ้น เออข้างล่างของผมนะของผมเออของผมเพราะผมเป็นคนนำผมมาห้าหกพันต้นนะเพราะมันได้ผลไง
เยอะๆใช่ไหม เออเออเออ เออเออเออ
นะปลูกมาสามสี่ปีไม่มีใครซื้อเราก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราขายความเป็นหลักแหล่งเราไม่ได้ขายเป็นโลเป็นรถ
โอ้
ถ้าความเป็นหลักแหล่งนี่คือว่าชาวบ้านเห็นว่าทำอะไรว่าพื้นที่นี่ปลูกแล้วได้เงินไม่ใช้สารเคมีเนี่ยมะม่วงนี่ไม่ใช้เลยสารเคมีเราห่อเอา
อ่า เออ เออ
คือมันดีตรงที่ว่าไม่ได้ปอกอ่ะ
เออ
ถ้าเราปอกมันช้าเราไปจับมันงั้นน่ะอย่างมะม่วงบางทีลูกละโลเงี้ยเราได้สิบห้าบาทเนี่ย
โอเค ได้ใจความตอนนี้ก็คือมีมะม่วงนะครับมะม่วง
ครับ มะม่วงครับอ่า
มะม่วงแล้วทีนี้ก็คือถ้าสนใจ
คือจากเราทำมะขามเนี่ยเราไปเจอปัญหาไง
สนใจในการลงทุนนี่ยังไงครับผม
โอ้ลงทุนไม่ยากหรอกครับมันก็ซื้อต้นพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราไม่ต้องไปคัดแล้ว
ครับ
พอเราออกลูกปุ๊บเราห่อห่อปุ๊บก็ เอ่อรอเก็บ เก็บใส่ตะกร้าแล้วก็พ่อค้าเขามารับถึงที่
กี่ปีประมาณกี่ปี
ก็สองปีเองเนี่ยสองปีลืมตาอ้าปากได้นะกิ่งพันธุ์ผมท่วมหัวเนี่ย
สองปี สองปี
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูวันหลังจะพาไปดูกิ่งพันธุ์ผมอยู่เนี่ยเลยจากนี้ไปโลนึง
ครับผมไม่เป็นไรแค่นี้ก็เข้าใจแล้วเพราะว่า
อ่าอ่า ครับเข้าใจเพราะว่าผมเกษตรดินนะคือว่าไม่เน้นเคมีไม่เน้นเครื่องจักรนะเอาได้ว่าพื้นที่ดินคิดเป็นตารางเมตรแล้วก็ปลูกทีเดียวแล้วก็ใครจะเหลือเงินมากกว่าใครอย่างเงี้ยเพราะเรามันพึ่งพาความเป็นธรรมชาติ
นะฮะ อ่า อ่า ครับผม โอเคได้ใจความยังไงยังไงก็ได้ใจความวันนี้
อ่า ครับผม อ่า
นะฮะขอเผยแพร่แค่นี้ก่อน
เออถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย
ขอบคุณครับ อ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับผม
นะ อ่า ครับผมว่า